ที่รักครับ ที่รักเรียนเสร็จหรือยังคะไปดูหนังกันไหม
อีกแป๊บนึงนะคะทำงานค้างกับเพื่อนอยู่
โอเค ที่รักไปกินข้าวกันต่อไหม
ไม่อะเดี๋ยวจะต้องไปธุระกับที่บ้าน
ให้เขาไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเข้ามารับ
โอเคงั้นไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ปะวะ ซอเนี่ยกูเจอเติ้ลอ่ะมันเดินกับเพื่อนเราเนี่ย ไม่รู้มันไปไหนกันไม่รู้กูนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มึงรีบมาเลยนะ จะไม่เชื่อได้ไงเนี่ยมันไปด้วยกันจริงๆไม่เชื่อนะคืนนี้ฉันได้ยินว่ามันจะไปหากันที่ห้องเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเลย คอยดู
มันอยู่ในห้องนี้แหละฉันได้ยินว่ามันอะมามันไม่มันไม่ทำอะไรกันหรอก
มันอยู่ในห้องเนี่ยไม่เชื่อเรา เห็นไหมกูบอกมึงแล้วเนี่ย มึงดูมันดิ
ไปมาได้ยังไง
พลอยทำไมเธอทำกับเราแบบนี้
ใจเย็นๆก่อนไป
เราขอโท ไหนเธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้
เราไม่ได้ตั้งใจ ดู
หัวใจที่มีมันทรมานเพียงใด ถ้าเลือกได้อยากลบชีวิต